Fortnite Chapter 6 Season 3 มีภาษาไทยแล้วครับ คิดว่าเซิร์ฟอินโดน่าจะมาเร็วๆนี้นะทุกคน ก็นี่นะครับภาษาไทย ผมว่าเรื่องฟอนต์นี่ ไม่ผ่านว่ะ ยังไม่ผ่าน อุ้ยเหมือนจะเปลี่ยน ระบบ rank อะไรเนี่ย Elite Elite กูไปไหน Grand Moff คืออะไร แล้วก็ rank สูงสุดเป็นจักรพรรดินะครับ ไม่ใช่ Unreal หรือมันเป็นที่ภาษาวะ rank Unreal ไม่มีแล้ว มาแทนที่ด้วย Emperor นะครับไอแต่ว่าไออันนี้คืออะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยรูปร่างโคตรทุเรศเลย เอาเลยครับมาสู่ในเกมกันแล้วนะฮะ ประตูน้ำจิ้งจอก ทุ่งหญ้าซ่อนเร้นเหมืองป่องแวววาว ไอ้เหี้ยชื่อไทยแม่งโคตรจี้เลย ปืนใหม่ แล้วชื่อปืน Blaster ยิงกระจาย โอ้โห มาเป็นรหัสเลย ไม่เดี๋ยวนะ ปืนคือไม่ใช้กระสุนหมดเลยนะครับ ไม่จำกัด เดี๋ยวขอ test ยิง มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาในธีม Star Wars นะ เนี่ยปืนส่วนใหญ่นี่ไม่ใช่กระสุนนะครับ เดี๋ยวอันนี้คือ shotgun ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่แหละ โอ้โห scope แต่แบบชื่อปืนแอบอ่านยากนิดหนึ่งนะครับ เป็นภาษาไทยเนี่ย อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยหลัง โอ้โห โอ้ โอเค ก็คิดว่าฟอนต์มันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ โอเค มีเมืองใหม่หรือเปล่า อันนี้น่าจะ ใช่ปะเมืองใหม่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แม่งชื่ออ่านยากจัดเลยอะฐานทัพปฐมภาคี เฮ้ย อันนี้ฐานทัพฝ่ายต่อต้าน อ๋อ มีสี่มุมเลยนะครับ เมืองใหม่ อุ้ย ชื่ออะไรวะ โคตรแหลกเลย ระเบิดอะไรวะ เชี่ย ของแม่งโคตรเวอร์อะ เหมือนจะไม่มีกระสุนจริงๆด้วยนะซีซั่นนี้ ดูแล้วไม่มีกระสุนให้เก็บเลยนะครับ แล้วก็ทุกปืนมันไม่ใช้กระสุนนะครับ อันนี้คืออะไรฮะ ระเบิดยุบตัวความร้อน <laughs> อุ้ยโคตรรัว ปาระเบิดไปปุ๊บ คืออะไรอ่ะ โอ้โห จอสั่นด้วย อุ้ย โอ้ เชี่ยปืนมันแปลกๆว่ะ อุ้ยอุ้ยอันนี้ขับได้โอเค แล้วไปยังไงอะ ทำไงอะ อุ้ยเครื่องหมด ที่จะระเบิดจะระเบิดลงก่อน โอเคอันนี้คืออะไร shotgun ปึ๊บขึ้นไปปั๊บ โอ้ เฮ้ย โอ้แม่งตายโคตรยากเลย คือ shotgun แม่งยิงแบบว่าแปลกๆอะทุกคน ยังไม่ชินเลย แม่งเบา โอเค ไว้ โอ้โห อุ้ยมันอยู่นะ นี่ครับตอนนี้นะครับเราก็มีปืน mythic นะครับปืนอะไรวะ แล้วก็ lightsaber อันนี้นะครับเหมือนจะอ๋อ lightsaber เก่าที่เคยมีที่ขวานี่จะเป็นการปัดกระสุนเวลาฟันก็จะประมาณนี้ครับปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวมาดูครับอันนี้ damage 35เฮ้ยนี่ไงหู เรียบร้อยบึ้ม ล่วงล่วงไม่ตาย เอาไงน้องปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บ ฮู้ฮู้ ไอ้เหี้ยโคตรแรงแต่ก็คือ item แม่งเยอะมากนะครับตอนนี้ แล้วเมื่อกี้คือสายฟ้าอะไรวะ อันนี้หรือเปล่าเฮ้ยอันนี้ lightsaber น่าจะเหมือนกันนะครับ lightsaber แต่ว่า เฮ้ยสายฟ้าอันไหนวะ อันไหนอะทุกคน เฮ้ยคืออะไรอะ อันนี้มันอ๋อมัน รีเลือดเองเหรอ เออ บังคับไม่ค่อยถนัด แต่ว่าคลิกซ้ายยิงคลิกขวา ขวาไม่มี Q land อ๋อลงจอด อุ้ยเฮียจะพัง อุ้ยอุ้ย โอ้โหโคตรแรง อุ้ยคนยิงคนยิงคนยิง ลงครับจังหวะนี้ เจ็บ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  เป็นเดียว ฮึบ อุ้ย โอเค อุ้ยเกือบเกือบ เฮ้ย เฮ้ยสเวตสเวต โอ้โห แรงจัด เดี๋ยวด้านข้างมี ผมไม่รู้จะไปไหนเลย ปึ๊บ เราเจไดกำลังตีกันนะครับ อุ้ยเรียบร้อยแตกหนึ่ง อุ้ยแคกแคกแคก กระหน่ำยันตาย โอเคเราได้เมดัลเลียนอะไรมานะ ทำอะไรได้วะโอเค reload เร็วขึ้น จากไหนวะ บอทบอทบอท บนเขาปะ เฮ้ยบนเขา เฮ้ยตรงนี้มีอีกตัว โอ้โหมาเยอะจังวะเชี่ย โอ้โอ โอเค สองตัว เฮ้ยหลัง อุ้ยหลังเสือก เฮ้ยปิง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  เฮ้ยปิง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  โอ้โหเชี่ยดีนะไม่ตาย เอ้า ตกตาย ยิงกับกูตั้งนาน ตกตาย เหลือตัวเดียวนะฮะ เฮ้ย บิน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  ครับโอ้ย นี่ไง เสร็จดี วิเชียอยู่ข้างบน ไม่น่าดีแล้วว่ะ ได้ไฮ ไอ้เหี้ยตก เฮ้ยแมนหมด โอ้ตายโคตรทุเรศ ไม่นะ ฮึบ โอ้ จบที่2ไอ้เหี้ยโคตรงง เอาละครับซีซั่นใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เล่นให้ดูคร่าวๆเลยกันเอาผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย